ครับก็วิธีการในการซีลถุงตัวถุงฟอยล์ที่เป็นลักษณะของตัวซิปล็อกนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราปรับอุณหภูมินะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับ ครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยให้อยู่ระดับประมาณเลขสี่นะครับ ครับวิธีการในการซีลนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยเราจะต้องให้รอยซีลเนี่ยอยู่บนตัวรอยของตัวซิปล็อกนะครับ นะครับ โดยเราต้องใช้ตัวไกด์นะครับ วิธีการในการจับเนี่ยก็คือให้ตัวปากซีลเนี่ยชนกับตัวไกด์ นะครับ ให้สนิทเลยนะครับ รอยซีลเราจะได้ตรงนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะเลื่อนรอยซีลเนี่ย ตัวไกด์นะครับ ด้านข้างด้านหลังจะมีตัวน็อตนะครับ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกของตัวตัวไกด์ประคองได้นะครับทำให้เลื่อนรอยซีลได้นะครับ ครับ วิธีการในการเลื่อนก็คือคลายคลายตัวน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับ ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จับปากซีลให้ตรงนะครับ เราก็เลื่อนเข้าเครื่องซีลครับ ครับ เครื่องซีลก็จะทำงานในการซีลนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยซีลนะครับ รอยซีลก็จะอยู่เหนือตัวซิปล็อกนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะปรับให้ความเร็วสูงขึ้นนะครับ ก็เราจะต้องทดลองปรับให้ความเร็วกับอุณหภูมิเนี่ยสัมพันธ์กันด้วยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบรอยซีลเนี่ย ให้ติดทุกครั้งนะครับ ก่อนที่ เราจะเริ่ม production นะครับ